สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังจะขายบ้าน ขายคอนโด หรืออสังหาในเมืองไทยเนี่ย บางทีมันก็อาจจะดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะตอนที่ต้องตัดสินใจว่า เอ เราจะใช้เอเจนต์ดีไหมนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกขั้นตอนให้เคลียร์กันไปเลยครับ คือหลายคนอาจจะรู้สึกเคว้งๆนะครับ ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่เป็นไรครับ เนื้อหาวันนี้จะพาไปดูภาพรวมทั้งหมดเลย ตั้งแต่ต้นจนจบของการทำงานกับนายหน้าอสังหา รับรองว่าเปลี่ยนความไม่แน่ใจให้กลายเป็นความมั่นใจได้แน่นอนครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกที่หลายคนก็คงสงสัย ทำไมการขายเองมันถึงยากนักนะ แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเลือกที่จะใช้บริการเอเจนต์กันล่ะ คือเอเจนต์เนี่ยเขาไม่ได้แค่มาช่วยหาคนซื้อนะครับ แต่เขาเข้ามาจัดการกระบวนการที่มันซับซ้อนทั้งหมดเลย ตั้งแต่เรื่องยากๆ อย่างการตั้งราคาให้เหมาะสม การทำตลาด ไปจนถึงเรื่องจุกจิกอย่างการจัดการเอกสารสัญญาต่างๆ แล้วก็ปิดการขายให้จบสวยๆ ที่กรมที่ดินเลยครับ โอเค พอตัดสินใจแล้วว่าจะใช้เอเจนต์ด่านแรกที่สำคัญมากๆเลย ก็คือการเลือกประเภทของสัญญาที่จะเซ็นกับเอเจนต์ครับ เพราะว่าสัญญานี่แหละที่จะเป็นตัวกำหนดความสัมพันธ์ทั้งหมดระหว่างเรากับเอเจนต์เลย หลักๆ เลยนะครับ ในบ้านเราจะมีสัญญาอยู่ 2 แบบใหญ่ ๆ คือสัญญาแบบเปิดกับสัญญาแบบปิด ซึ่งการทำความเข้าใจความแตกต่างของ 2 แบบนี้เนี่ยสำคัญมากๆ ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับ สัญญาเปิดเนี่ยก็จะให้ความยืดหยุ่นสูง คือเราฝากขายกับเอเจนต์กี่คนก็ได้ หรือจะขายเองก็ได้ แต่ข้อเสียคือเอเจนต์อาจจะไม่ค่อยทุ่มทำการตลาดให้เท่าไหร่ เหมือนกับฝากลมได้ลมนะครับ ในขณะที่สัญญาปิดเนี่ยจะผูกกับเอเจนต์แค่คนเดียว ซึ่งเขาก็จะทุ่มเทให้เราเต็มที่ ดูแลทุกอย่างแบบมืออาชีพเลย เอาล่ะ มาถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ที่สุด ค่าบริการหรือที่เรียกกันว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ย มันคิดกันยังไง แล้วต้องจ่ายเท่าไหร่กันแน่ โดยทั่วไปเลยนะครับ ตัวเลขมาตรฐานในวงการที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือ 3%นี่แหละครับ 3%ของราคาขายสุดท้ายนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวเลข 3%เนี่ย มันก็ไม่ได้ตายตัวเสมอไปนะครับ เพราะเรทจริง ๆ มันจะขึ้นอยู่กับว่าทรัพย์ของเราเนี่ยอยู่ที่ไหน ขายยากขายง่ายแค่ไหน อย่างคอนโดโควต้าต่างชาติ หรือว่าบ้านพักตากอากาศที่ภูเก็ตเนี่ย เรทก็จะสูงขึ้นไปอีกครับ ส่วนวิธีคำนวณนี่ก็ง่ายมากๆครับ ตรงไปตรงมาเลยก็แค่เอาราคาที่ขายได้จริง ๆ มาคูณกับเปอร์เซ็นต์ที่ตกลงกันไว้ แล้วก็จ่ายเงินกันในวันที่ไปโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมที่ดินเรียบร้อยแล้วเท่านั้นเองครับ แล้วเคยสงสัยไหมครับว่า ในยุคนี้ที่ทุกอย่างมันออนไลน์ไปหมดแล้วเนี่ย พวกเอเจนต์เก่งๆ เขามีวิธีหาลูกค้ากันยังไง ให้ขายได้เร็วขึ้น นี่คือสถิติที่น่าสนใจและสำคัญมากเลยนะครับ คือคนที่จะซื้อบ้านหรือคอนโดสมัยนี้เนี่ยกว่า 80%เลยนะ ที่เริ่มต้นหาข้อมูลจากในโลกออนไลน์ก่อนเป็นอันดับแรก เพราะฉะนั้นเอเจนต์ที่เก่งๆยุคนี้ เขาจะใช้ทุกช่องทางเลยครับ ตั้งแต่โซเชียลมีเดียอย่าง Facebook ทำวิดีโอลง TikTok หรือ YouTube แล้วก็ไปลงประกาศตามเว็บใหญ่อย่าง DD Property ที่สำคัญคือต้องมีรูปสวยๆ กับข้อมูลที่ครบถ้วน เพื่อดึงดูดคนให้ได้มากที่สุดครับ และนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลสำคัญเลยครับ ที่การมีเอเจนต์ดีมันช่วยได้มาก คือในโลกออนไลน์เนี่ยใครเร็วกว่าคนนั้นชนะ การตอบแชทลูกค้าได้ทันทีภายใน 5 นาทีแรก มันเพิ่มโอกาสปิดการขายได้อีกตั้งครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ ข้อควรระวัง หรือจะเรียกว่าเป็นสัญญาณเตือนภัยก็ได้ เพื่อป้องกันตัวเองจากเอเจนต์ที่ไม่ดี หรือหลุมพรางต่างๆ ที่อาจจะเจอนะครับ คำถามก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าเอเจนต์คนไหนน่าเชื่อถือ คนไหนเป็นมืออาชีพจริง ๆ ก่อนจะเซ็นสัญญาอะไรลงไปเนี่ย เราต้องเช็คให้ดีก่อนครับ วิธีเช็คง่าย ๆ นะครับ เอเจนต์ที่น่าเชื่อถือเนี่ยเขามักจะมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ หรือมีเครื่องหมายยืนยันตัวตนบนเว็บใหญ่อย่าง DD Property ที่สำคัญคือต้องสื่อสารกับเราได้ชัดเจน แล้วก็มีแผนการตลาดที่จับต้องได้มาเสนอเราด้วย สัญญาณเตือนข้อแรกเลยนะครับ ถ้าเจอสัญญาณที่เขียนอะไรคลุมเครือไม่ชัดเจน อย่างเช่นเรื่องค่าคอมมิชชั่นหรือระยะเวลาสัญญา ถ้าเจอแบบเนี้ยให้ระวังไว้ก่อนเลยครับ ข้อที่ 2 ถ้าเอเจนต์มาขอเก็บเงินเพิ่มสำหรับค่าใช้จ่ายทั่ว ๆ ไป อย่างค่าลงโฆษณา หรือค่าเดินทาง อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เพราะค่าใช้จ่ายพวกนี้มันควรรวมอยู่ในค่าคอมมิชชั่นที่ตกลงกันไว้แต่แรกแล้ว โอเคครับ อันนี้คือจุดที่ต้องย้ำกันหนัก ๆ เลยนะ ห้ามเด็ดขาดเลยครับ คือเอเจนต์เนี่ยเขาต้องการแค่สำเนาโฉนดเท่านั้นนะครับ ตัวจริงโฉนดตัวจริงต้องอยู่กับเจ้าของเท่านั้น จนกว่าจะถึงวันโอนที่กรมที่ดินเลย แล้วก็ให้ระวังเอเจนต์ที่ชอบการันตีอะไรที่มันฟังดูดีเกินจริงนะครับ เช่น รับประกันว่าจะขายได้ราคานี้แน่นอน หรือขายได้ภายในเดือนนี้ เพราะในความเป็นจริงแล้ว มันไม่มีอะไรแน่นอน100%ครับ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยในตลาดด้วย พอเราเข้าใจภาพรวมทั้งหมดแบบนี้แล้วก็น่าจะพอเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าสุดท้ายแล้ว คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของเอเจนต์ที่เราควรจะมองหาก็คืออะไร การเลือกพาร์ทเนอร์ที่ไว้ใจได้และเป็นมืออาชีพนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่สุดที่จะทำให้การขายอสังหาของเราเป็นไปอย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จ